ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับชุดประกอบเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เอาไปประกอบลงตู้เองนะครับผม ก็หลังจากที่เราเคยลงคลิปนะครับสอน วิธีนะครับการต่อใช้งานนะครับการประกอบอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราประกอบเองนะครับเป็น ชุดอินเวอร์เตอร์ไทยประกอบนะครับก็ชุดนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เอาไปประกอบเองนะครับก็จะมี ชุดหม้อแปลงนะครับผมตัวนี้ก็เป็น หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับผม ตัวนี้เป็นหม้อแปลง 3,000 วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น13 โวลต์นะครับผมทำในอินเวอร์เตอร์ระบบ 24 โวลต์นะครับผมหม้อแปลงก็จะเป็นไฟ 13 โวลต์นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด 3,000 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับผม ตัวนี้เป็น12 MOSFET นะครับผม เป็นเบอร์ HY4008 นะครับผมตัวนี้ก็มีprotection ต่างๆนะครับที่เรา สามารถตั้งค่าได้นะครับผม ครับชุดนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพัดลมนะครับที่แถมไปนะครับพัดลมแล้วก็มีแกนโช้คนะครับ inductor นะครับผม ไว้กรองความถี่นะครับผมตัวนี้นะครับ เพื่อลดกระแส standby นะครับผมก็ในชุดก็จะมี2อย่าง 3 อย่างประมาณนี้นะครับผมในชุดที่ลูกค้าเอาไปประกอบเองนะครับ ในส่วนของมิเตอร์นะครับตัวนี้ก็ มิเตอร์นะครับรองรับ100 แอมป์นะครับ มิเตอร์ AC นะครับผมตัวนี้ก็ ราคา 390 นะครับผมในส่วนของชุดอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือ 9,900 นะครับผม 9,900 พร้อมส่งนะครับก็จะมี หม้อแปลงนะครับผม 3,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับแล้วก็มีบอร์ดนะครับผม บอร์ด 12 MOSFET นะครับผมแล้วก็มีแถมชุดพัดลมนะครับ ครับก็จะมี4อย่างนะครับชุดนี้นะครับ ประกอบสำเร็จนะครับคือลูกค้าเอาไป ประกอบเองนะครับผมชุดนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Power MR นะครับผมเป็น charger นะครับผม MPPT นะครับ ตัวนี้นะครับคือลูกค้าเอาไปเป็นเซตนะครับ จะเอาไปประกอบเองตัวนี้ก็ 2,900 นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้รวมในชุดอินเวอร์เตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดแยกนะครับผม AC meter ก็จะเป็นชุดแยกนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์ก็จะมี หม้อแปลงนะครับบอร์ดแล้วก็ชุดพัดลมแล้วก็โช้คกรองความถี่นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าเอาไปประกอบเองนะครับในคลิปนะครับก็จะมีวิธีการสอนนะครับ การประกอบนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์นะครับผม 3,000 วัตต์นะครับเราเลือกได้นะครับจะเอาเป็น 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์นะครับผมสามารถเลือกได้นะครับผม ครับวันนี้ก็ จะมานะครับ แนะนำนะครับรีวิวนะครับเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ที่ลูกค้าอยากได้นะครับเอาไปประกอบเองนะครับมีหลายคนนะครับ ทักถามเข้ามาเยอะนะครับในชุดบอร์ดของอินเวอร์เตอร์นะครับว่าเรามีประกอบไหมนะครับ ถ้าในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับชุดนี้ถ้าเราประกอบนะครับอยู่ที่ 18,500 นะครับก็คือจะมี ชุดเบรกเกอร์นะครับ ฝั่ง AC DC นะครับมีชิโน timer นะครับพวกอุปกรณ์สายไฟต่างๆนะครับประกอบลงกล่องแล้วก็จะมี charger RMR 60 แอมป์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชุดที่เราประกอบนะครับผม ชุดนี้ลูกค้าเอาไปประกอบเองนะครับในชุดก็มีประมาณนี้นะครับ 9,900 บาทนะครับรวมส่งนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อได้ชมนะครับคลิปดีๆนะครับจากทางร้านเรานะครับ ครับวันนี้ก็จะมา รีวิวเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม